สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็น อี พี สาม นะครับสำหรับสวนทุเรียนที่จังหวัดน่านของพี่ทิวนะครับ เราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ วันที่สามพอดีนะครับ ก็กำลัง test น้ำ test ระบบอยู่ เดี๋ยวเราถ่ายให้ดูภาพรวมทั้งหมดนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เริ่มต้นให้ดูข้างในระบบก่อนนะครับ ก็ มีระบบ กรอง ระบบแบ่งโซน ระบบปั๊ม ระบบปุ๋ย เดี๋ยวถ้าใครจะดูทั้งหมดนะครับ ก็ ติดตามมาแล้วกันนะครับ ระหว่างนี้ผมจะพูดถึงเรื่องของแปลงข้างในก่อนนะครับ แปลงเนี่ยจะมีอยู่ประมาณสี่โซนหลักๆนะครับ นี่โซนหนึ่งโซนสองอยู่รอบด้านด้านต่ำลงไปนะครับ โซนสามอยู่ทางนู้นนะครับ โซนสี่เป็นโซนสวนลำไยเก่านะครับกำลังปลูกตรงนี้มีไม่เยอะ โซนนี้ประมาณเก้าสิบกว่า โคกนะครับ ก็ประมาณ เก้าสิบต้นนะครับ ทางนู้นร้อยสามสิบต้น ต้นละสองหัวนะครับ ทางนู้นก็ ร้อยกว่านะครับ ทางนู้นแค่ห้าสิบนะครับ เพราะมันโตแล้ว อันนี้คือเปิดน้ำนะครับ โซนหนึ่ง นะครับ มันก็แรงเลยครับ โซนนี้นะครับ แต่บางต้นก็ยังหลีหัวอยู่นะครับ เพราะว่ายังไม่ได้ลงไปข้างล่าง ปลูกเป็นลักษณะต้นคู่นะครับ สำหรับน้ำที่นี่ใช้มีน้ำคลองข้างล่างนะครับ เป็นเหมือง เป็นเหมืองอยู่ข้างล่างนะครับ คลอง แล้วก็ใช้โซลาร์เซลล์นะสูบน้ำขึ้นมานะครับ สูบน้ำขึ้นมา สูบขึ้นมาเก็บใส่บ่อนี้นะครับ หลายคนถามว่าทำไม ไม่ สูบจากเหมืองเลยนะครับทำไมต้องมาสูบจากตรงนี้นะครับ เหตุผลนะครับก็คือที่พี่เขาบอกนะครับ แต่ก่อนไม่มีไฟ three phase นะครับ ไม่มีไฟสามเฟสอย่างนี้นะครับ การที่จะไปตั้งปั๊มข้างล่างแล้วใช้ปั๊มสองแรงนะครับ เพื่อจะสูบจ่ายเจ็ดร้อยต้นเนี่ย มันไม่ไหวแล้วมันทีเดียวมันไม่ได้นะครับ เขาก็เลยใช้วิธีการติดโซลาร์เซลล์ติดปั๊ม แล้วก็ทอยขึ้นมาไว้จุดที่สูงก่อนนะครับ การเลือกปั๊มเนี่ย ตัวนั้นก็เลยใช้ปั๊มที่มีแรงดันในการทอยน้ำอย่างเดียวเลยนะครับ ประสิทธิภาพก็จะได้ดีนะครับ ส่วนปั๊มตัวนี้ก็จะเน้นไปที่การจ่ายน้ำนะครับเป็น ดับเบิลยู ซี แอล แอล นะครับ อย่างเดียวก็คือแรงดันต่ำเพราะว่ามันได้ head นะครับ ได้ head จาก การพื้นที่ slope slope ลงไปด้วยนะครับ ก็จะได้ตรงนี้ช่วยทำให้ปั๊มทำงานได้ดีขึ้นนะครับ สรุปง่ายๆคือแต่ก่อนเป็นไฟ single phase นะครับ ตอนนี้เป็น three phase แล้วแต่ว่ามีแล้วก็ไม่เป็นไรก็เลยใช้ประโยชน์ให้ให้ดีขึ้นนะครับ ตรงนี้ช่างเราก็กำลังแนะนำการสอนการใช้งานนะครับ ระหว่างนี้ผมอธิบายตรงนี้ให้ฟังนิดนึงนะครับท่อย่อยเป็นท่อสี่หุนนะครับ ท่อเมนท่อเมนอ่าท่อเมนย่อยนะครับข้างล่างเนี่ยเป็นสองนิ้วนะครับเนี่ยสองนิ้วสองนิ้วถักมาเดี๋ยวผมถ่ายทางอากาศให้ดูนะครับก็เป็นสองนิ้วแล้วก็จะเป็นเมนสี่นิ้วผ่ากลางมานะครับเมนทุกอันจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ สี่หุนสองนิ้วแล้วก็มาเป็นสี่นิ้วนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ เนี่ยเราจะไปดูด้านหลัง
ทีนี้เขาเขาต้องเชื่อสมมติว่าเขาจะฮดฮดน้ำสัก
ด้านหลังนะครับ ปั๊มเป็นยังไงเรามาดูกัน เสียงปั๊มก็อย่างนี้เลยนะครับนิ่งๆไม่ดังอะไรมากนะครับ ทำอะไร เอาอะไรออก
เมื่อวานผมมัด
อ๋อมัดไว้ น้ำตอนนี้เหลืออยู่ระดับสองเมตรนะถ้าจำไม่ผิดนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมพูดอธิบายเรื่องปั๊มให้ฟังนิดนึงนะครับ ปั๊มตรงนี้จะท่อดูดเนี่ยจะลงไปประมาณสี่เมตรนะครับบ่อเนี่ยลึกสี่เมตรจากเนี้ยถึงเนี้ยสองเมตรแล้วก็จากเนี้ยลงไปอีกสองเมตรนะครับ หัวกะโหลกจะวางอยู่ใต้พื้น นะครับ นี่ครับ หัวกะโหลกเนี่ย จะ ห่างจากพื้นสามสิบเซนติเมตรนะครับ แล้วก็ขึ้นมานะครับขึ้นมาตรงนี้ ท่อมาเนี่ย ก็ โอ้ thank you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  ตรงนี้นะครับ มีลูกลอย ลูกลอยไฟฟ้าด้วยนะครับถ้าน้ำหมดบ่อนะครับก็จะทำการตัดปั๊มไม่ทำงานต่อนะครับแล้วก็จะใส่ตัว ตัวรัดค้ำท่อไว้นะครับให้มันมีระยะที่เหมาะสมสวยงามนะครับตรงนี้ห่างจากผนังเนี่ย ประมาณสักสิบห้าเซนนะครับ ฝั่งความลึกเนี่ยก็ห่างจากพื้นดินขึ้นมาเนี่ยประมาณสามสิบเซนนะครับ ท่อเนี่ย ถ้าน้ำมาเต็มมันจะอยู่ประมาณแถวๆนี้นะครับอืม นี่เป็นท่อขนาดหกนิ้วนะครับมี support ค้ำกลางนะครับตามมาตรฐานเขาก็ต้องมีรับน้ำหนักนะครับ แล้วก็ มี Y strainer นะครับ ไว้กรองสิ่งสกปรกก่อนเข้าปั๊มนะครับ Y strainer กรองสิ่งสกปรกก่อนเข้าปั๊ม มี อ่า ท่อนยางกันสั่นนะครับสังเกตว่ามันลดการสั่นสะเทือนลงไปได้นะครับปั๊มก็จะดังนิ่งนะครับอืม อ่า ท่อนยางกันสั่นเราก็จะมีเหล็กอยู่ข้างในด้วยนะครับกันมันยุบนะครับเวลาแรงดูดเยอะๆตรงนี้สองนิ้วครึ่งก็ขยายเป็นสี่เป็นหกนิ้วนะครับ นี่ขยายเป็นหกนิ้ว ที่ทางออกก็สองนิ้วครึ่งขยายเป็นสี่นิ้วนะครับมีที่กรอกน้ำเป็นวาล์วสามชั้นนะครับเป็นกรวยทำไว้ให้ ฝั่งนี้เป็นสี่นิ้วออกไปนะครับก็มีแอร์วาล์ว ไล่อากาศออกก่อนนะครับเวลาน้ำมันผ่านปั๊มบางทีมันมีอากาศฟองอากาศมาด้วยนะครับก็จะเอาอากาศออกไปแล้วก็ น้ำมามุดลงล่างนะครับ ตรงนี้ก็มี support ค้ำเป็นระยะระยะนะครับ ด้านข้างเนี่ยก็จะมี support ค้ำไว้นะครับ ค้ำเป็นจุดเป็นจุดไว้นะครับ เยอะเลยนะครับเนี่ยเราทำ support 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 ค้ำไว้เห็นไหมครับ ท่อนี้นิ่งเลยนะครับ ผ่านตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นกรองนะครับเอ้ยไม่ใช่ดิเป็นปุ๋ย ปุ๋ยนี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะเป็นแค่ปั๊มอัดหนึ่งแรงนะครับ ที่เอาไว้ feed ปุ๋ย อ่าจากถัง A ถัง B หรือว่าจะเป็นถัง สองพัน ลิตร ก็ต่อขึ้นมาเพิ่มได้นะครับ เพราะว่าผมทำจุดดูดเอาไว้เพิ่ม อันนี้เป็นแค่ขนาดเล็กนะครับ แต่จริงๆตัวเนี้ยมันดูดถังใหญ่ๆก็ได้นะครับ อันนั้นเขากำลังอธิบายเรื่องของอ่าตัวปุ๋ยนะครับ อันนี้ให้ดูบรรยากาศไปรอเดี๋ยวผมจะอธิบายไปหมดนะครับ เดี๋ยวให้พี่เขาอธิบายก่อน ก็แบ่งเป็นสองทีม ทางนี้ก็พี่เขากำลังอธิบายเรื่องปุ๋ย อันนั้นก็อธิบายเรื่องการแบ่งโซนนะครับ แต่กรองเนี่ยเดี๋ยวเราต้องอธิบายอีกทีนะ เพราะว่ากรองนี่ดีมากนะครับ ชุดกรองตัวเนี้ย คือไม่ต้องถอดกระบอกมาล้างนะครับ ถ้าไม่จำเป็นนะ <laughs> สามารถโยกวาล์วล้างได้เลยภายในเวลาไม่กี่ นาทีนะครับ ก็โยกได้เลย เนี่ยน้ำแรงเลยครับ น้ำแรงเลย ก็ดูไว้เป็นแบบอย่างนะครับ ตัวอย่างอ่าเบื้องต้นแล้วกัน ตัวอย่างคร่าวๆไปประยุกต์ได้นะครับ ตรงนี้ การวาง layout ก็สำคัญนะครับ ต้องเหมาะกับการที่คนเข้ามาทำงานนะครับ ตรงนี้เราก็จะ กรณีที่ตรงปุ๋ยตรงอะไรก็มีคนต้องเดินเข้าออกครับ เราจะวางตำแหน่งประมาณนี้นะครับ ตู้ control เราวางชิดฝาข้างไว้นะครับ ส่วนกรองเนี่ย มันก็ไม่ค่อยได้ถอดไปล้างนะครับ ก็แค่เดินผ่านช่องกลางนะครับ โรงเรือนตรงนี้จะเป็นขนาด สี่เมตรครึ่งนะครับ สี่เมตร สี่เมตร ไม่ใช่สี่เมตรครึ่งครับ พูดผิด สี่เมตรนะครับ สี่เมตรคูณหกนะครับ ฝั่งนี้คือสี่ ฝั่งนี้คือหกนะครับ เห็นไหมเวลาเราปิดปุ๊บเนี่ยจะมีอากาศดูดเข้าไปในท่อนะครับ อ่า เพราะว่าเวลามันปล่อยน้ำออก air valve เนี่ยจะมีคุณสมบัติคือให้อากาศเข้าและออกจากท่อนะครับ อ่า มันก็จะดังปี๊ดไปนะครับ จริงๆตรงมุมนั้นจะต้องมี air valve ติดด้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็นการปล่อยน้ำลงเขา ถ้าเราหยุดปั๊มปุ๊บน้ำมันยังจะต้องไหลต่อไปใช่ไหมครับ ท่อนี้อาจจะบีบบีบบี้แบนได้นะครับ ดังนั้นตรงนี้เราก็อาจจะเดี๋ยวเอา air valve มาติด
อันนี้พี่เปิดทีละถังนะให้พี่ผสมถังถังถังนี้มันก็พี่กับปิดถังนี้
ตรงตรงหัวโซนนะครับ อืมเดี๋ยวให้น้องเขาอธิบายนะครับตรงจุดนี้
แล้วก็ปั๊มก็จะดูดถังนี้ไปใช้งานครับ แต่ว่าเวลาถ้าถ้ามันบัดจ่ายไปอ่ะพี่ต้องรอปิดก่อนให้ pressure มันขึ้นก่อน ถ้า pressure มันมันบัดขึ้นเพราะว่าแรงดันน้ำมันมันเข้ามาเจาะตรงนี้มันมีที่เช็ควาล์วมันมันมีแรงดันออกไปพี่ต้องให้ pressure ปั๊มอ่ะมันมันทำงาน
วันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยเลยนะครับ
แล้วมันจะเปิดน้ำมันออก
เรียบร้อยใช้ได้ดีนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ
พอบ้านมัน
ท่อไม่มีรั่วซึมนะ เพราะว่าใช้ท่อดำนะครับ ตอนนี้ ท่อดำทั้งหมดนะครับ บริเวณนี้นะครับ ก็ จะทนแรงดันได้ดี และเป็นการเชื่อมร้อนนะครับ แถวเนี้ยท่อดำหมดเลยนะครับ ท่อ เอช ดี พี อี เป็นการเชื่อมประสานแบบ ละลายท่อติดกันนะครับ ไม่ได้ไม่ได้เป็นการทากาวนะครับ สอนล้างกองไหนก็ดีนะ
ได้ครับ
อ่ะเปิดเปิดไหนพี่กุ้งอยู่ไหนเนี่ยพอดีเลยเดี๋ยวให้ ให้พี่กุ้งสอนล้างกองให้หน่อย จะถ่ายคลิปไว้หน่อย เดี๋ยวเรามาดูตอนล้างกองนะครับไม่ไม่ยากเลย พี่บีสอนล้างกองหน่อยสิ สอนพ่อล้างกองหน่อยสอนพี่กุ้งล้างกองหน่อย นี่เลยนะครับ
ส่วนซ่อมบำรุงมัน อันนี้มันล้างล้างกรองอัตโนมัตินะไอไอไอตัวนี้เหมือนกันหมดเลยนะสี่ตัวนี้
เหมือนกันหมดเลย
อ่าเพียงแต่ว่าตัวเนี้ยมันทำให้มันสายเพื่อว่าเราจะได้มองเห็นเนาะ
ไม่กันเนี่ย อ๋อ
อ่า เวลาเราล้างเราก็จะเห็นว่าเฮ้ยน้ำสะอาดแล้วนะอย่างเงี้ยสมมติถ้าเราใช้เวลาล้างตัวนี้เท่าไหร่แล้วก็ใช้ตัวเนี้ยเท่าๆกันเพราะมันเหมือนกันหมด
อ๋อ
ครับเดี๋ยวลองดู อันนี้คือว่าน้ำปกติเนาะที่เราที่เราเปิดใช้นะครับ
ไอ้กูสองสามมันหรอ
สองกับสามสลับกัน
มันก็จะมาเนี่ยเนาะก็เข้ากรองเนาะแล้วก็ไปจ่ายนะฮะ
ตอนนั้น
อ่าแต่ว่าตัวล้างเนี่ยเราต้องปิดตัวนี้เนาะ
คืออยากจะให้มันหมุนแบบนี้ไงหนึ่งสองสามสี่ขึ้นมาบน
ตรงนี้ตอนปิดตรงนี้
ต้องต้องปิดตัวนี้นะปิดทีละตัว
แบบนี้ไงบนบนบนตามเข็มนาฬิกา
ต้องกดตัวนี้อ่าปิดปิดครับ
ตรงนี้ปิดละ
อ่าปิดอย่างเงี้ย แล้วก็มาเปิดตัวนี้
ก็เปิดตัวนี้ก็ไปล้าง
ครับ ใช่ล้างแล้วก็น้ำก็จะออกนี่
มันมันจะได้จับจำง่ายเดี๋ยวนี้มันสองกับสามมันไขว้กันอยู่เนี่ย
มันจะออกตรงนี้นะ ออกที่ต้นต้นยางนะครับนี่
แล้วเนี่ยครับครับเวลาสามสามสามตัวก็เปิดนะ
อ่าเดี๋ยวทำทำทีละตัวก่อนเนาะครับ
ทำเรื่องตัวก่อน
ใช่ครับ เราทำตัวนี้อ่าเราดูว่าน้ำมันใสเนาะอ่าโดยทั่วไปก็ประมาณ ยี่สิบ วิ สามสิบ วินะไม่ไม่ไม่ถึงนะประมาณครึ่งนาทีนะครับโดยโดยส่วนใหญ่นะแต่เราก็ดูตัวกรองเนี่ยว่าน้ำมันใสเนี่ย
ถ้าน้ำใสก็ปิดได้ละ
อ่าใช่สมมติบางทีอาจจะสิบวิหรืออาจจะสามสิบวิสี่สิบวิอย่างเงี้ยนะสมมติเราไม่ได้ล้างเลยอย่างเงี้ยเราก็มาดูครับตัวเนี้ยครับ แล้วก็ทีนี้เราก็ใช้เวลาประมาณเท่าๆกัน
เท่ากัน
ทุกๆทุกตัว วิธีการก็คือว่าปิดตัวนี้ก่อนปิดก่อนเนาะ เราค่อยเปิดนะแล้วทีนี้ก็ปิดก่อนแล้วก็ค่อยมาเปิด เดี๋ยวเราเดี๋ยวลองดูเนาะเดี๋ยวเราเดี๋ยว
เดี๋ยวลองดูก็จะเห็น
ครับใช่ครับ
<laughs> ทำง่าย
ลองดูได้ครับ
ถ้าถ้าไม่มีวาล์วพวกเนี้ยเราต้องมานั่ง
อืมจำได้
ถอดกระบอกออกอ่ะ เสียเวลามากเลยกระบอกหนึ่งครึ่งชั่วโมงต้องไปถอดล้างถอดล้างอ่ะสมัยก่อนนะครับ
อันนี้ ครับ
พอไปพอไปพอน้อยนอกหลวงเนี่ย
อันนี้อันนี้ล้างในตัว แล้วก็กรองในตัว ครับไม่ต้องถอดเลย ก็คือ two in one ครับ คือทั้งล้างนะครับทั้งกรองในตัวเลยครับ
มันคือคล้ายกับเราหันนี้ว่า
เดี๋ยวรอรอสาย
ครับ
<laughs> รอทางนี้ต่อสายเยอะ
หันหันใน หันในทีวีอยู่เพราะว่าเขาใช้
อ่า อ๋อวันนี้พ่อได้ใช้ของของจริงกันเนี่ย
อืม
เนี่ยนี่หันของจริงเนี่ยจะหันในทีวีหันในโทรศัพท์ย้อน
อ่า ครับ
หันเขา
นี่เราก็
อันนี้พ่อได้ออกทีวีแล้วนะ
กำลังสลับแบ่งโซนนะครับ สลับแบ่งโซน เพื่อที่จะ
หัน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 ในทีวีหันในโทรศัพท์ว่าเขาใช้
ปรับโซนให้ตรงตามที่ต้องการนะครับ
ของแบบนี้หันว่า
ใช่ครับ แล้วก็
ก็หันตัวจริงวันนี้หันตัวจริง
ถ้าสมมติว่าพ่อว่าน้ำเนี่ย มันควรจะล้างหรือไม่ล้างเนี่ยอีกวิธีหนึ่งอ่ะพ่อมาดูตัวนี้ไอตัวเนี้ยเขาเรียกว่า pressure gauge
ถ้าถ้ามันสกปรกแม่มันมันจะขึ้นตรงไหน
มันมันจะเป็นอย่างเงี้ยนะ ตรงนี้สมมติว่ามันบอกว่าสองใช่ไหม เอะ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 ตรงนั้นอ่ะมันก็จะต่างกันเนาะ อ่าคือ pressure ตัวนั้นอ่ะเนาะ อ่าถ้ามันตันอ่ะมันมันมันจะน้อยกว่าหรือมากกว่าพี่ตัวนั้น
อ่าตัวเนี้ยมันเป็นทางน้ำเข้าเนาะ
ครับอ่า
แต่ว่าถ้ากองมันตันปุ๊บมันออกไม่ได้แปลว่าตัวนู้นมันต้อง
ตัวน้อยกว่า น้อยกว่า
น้อยน้อยกว่า อันนี้มากกว่ามันมันอั้นน่ะ
ครับใช่ครับ
อ่าเกรดหน้าเกรดหลังจะตัวบอก
ตัวนี้สมมติสองไอตัวนั้นมันก็จะต้องน้อยกว่าสองอาจจะเป็น
หนึ่ง
หนึ่งครึ่งอย่างเงี้ยนะ
อ่า
อ๋อถ้า
อ่า
กองเริ่มตัน
เวลามาอัดอัดขึ้นมันจะไม่ขึ้นเลย
ครับมันอั้น มันก็เหมือนเหมือนเหมือนอั้นอ่ะเนาะ
มาอันจะไม่อ่ามันวิทย์จะไม่ขึ้นเลย
อ่า ครับ ครับใช่ครับมันไม่ค่อยขึ้นมันมันมันขึ้นอยู่เนาะเพียงแต่ว่ามันมันค่ามันจะไม่เท่ากันมันจะ
อืม ครับ ขึ้นน้อย
อ๋ออ๋อ
ต่างกันอ่า
มันเหมือนมีอะไรตันมัน
คือดูแล้วมันต่างกันเนี่ยแสดงว่าเนี่ยมันอั้นละเนาะ
อ่ามั่วตัวตัวนี้สองตัวนี้ก็ต่ำอีก
ครับใช่ก็เหมือนกับกรองแล้วเราเป่าลมเนาะ
อืม
ถ้ามันมีฝุ่นมีอะไรอ่ะมันเราเป่าแล้วลมไม่ออกอ่ะมันแสดงว่ามันอั้นเนาะ
อ๋อครับครับ
อ่าเราก็ต้องล้างฉีดแล้วเงี้ยครับ
ครับครับ
แต่จริงๆตรงเนี้ยก็ดูได้ถ้ามันแดงๆใสๆอย่างเงี้ยแปลว่าสะอาด
อ่า
ถ้ามันดำแบบมีอะไรจับเต็มเนี่ยแปลว่าสกปรกอันนี้ดูด้วยตาก่อนดูเดี๋ยวดูได้ง่ายกว่าบางทีบางคนดูตรงนี้ไม่เข้าใจ
อันนี้วิวิธีหนึ่งเนาะ
อีกวิธีหนึ่ง
แต่รอรอจนนี้มันจะใส
ใช่อันนี้เนี่ยคือแดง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 อย่างเงี้ยใสๆนี่คือสะอาด
จะใสจะปิดอ่าอ่า อ่า
ครับ
ถ้ามันสกปรกมันจะดำไปเลยนะดำเปื้อนไปเลย
เดี๋ยวเรา
เป็นไงบ้างทางนี้เสร็จยัง
ก็มีวิธีดูสองวิธี
จะได้เทสกองหน่อย
ว่ามันสกปรก
ยังไม่เสร็จ
ดูนี่หรือดูนี่
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับท่านผู้ชม
แต่ดูเนี่ยง่ายกว่า
น้องกำลังสลับสายแบ่งโซนอยู่นะครับ
ใสสะอาดแล้วแล้วว่า
อ่า
เดี๋ยวเราเดินกลับมาดูอีกทีนึงนะครับ
ดูอย่างเงี้ย
ตรงนี้นะครับพื้นที่พี่ติวบอกว่าประมาณสี่สิบไร่นะครับอยู่จังหวัดน่านนะครับ อยู่ในแถวอำเภอเมืองนี่แหละนะครับที่ผมดูนะครับห่างจากเมืองออกมาประมาณสิบกว่าโลนะครับ บรรยากาศสวยงามมากเลยนะครับสวยงามนะครับเป็นเป็น
นี่คือพยายามดูตรงนั้น
มันจะเป็นเหมือนเนินเขามากกว่าไม่เชิงเป็นภูเขานะ มันจะสูงแล้วก็ค่อยๆ เอียงลงไปอย่างเงี้ยนะครับก็ไม่ได้ลาดชันแต่ลูกนู้นอ่ะ ชันกว่ากันเยอะเลยนะครับหนูนะฮะชันกว่ากันเยอะเลยผมเคยไปทำโคกอย่างนั้นนะโอ้โหเดินลำบากมากนะครับเดินขึ้นลงเนี่ยเหนื่อยแต่ตรงนี้บรรยากาศดีขึ้นมาแค่นี้ก็จอดรถเลยนะครับแล้วก็เป็นเขาลงไปอย่างเงี้ยมีเหมืองรอบเลยนะครับเป็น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 ใน คลองล้อมรอบตรงทิวเขานี่เลยนะครับ
มีประกาศ
บรรยากาศด้านข้างก็จะเป็น
นี่เอาไปเวลาเราต้องอะไรก็ต้องเก็บ
สวน สวนยางเดี๋ยวจะรื้อทำทุเรียนนะครับพี่แกบอก
ใช้ตัวนั้น
ได้ครับ
ตัวนี้
สวนยางนะครับ
ครับเพราะตอนนี้เราจะเป็นโซนโซน
ส่วนระบบแบ่งโซนเดี๋ยวมาดูระบบแบ่งโซนก่อนนะครับก็จะเป็น
ถ้าเวลาไฟไฟมันจะ
ถ้าน้ำหมดน้ำหมดนี่มันจะขึ้นตัวนี้
มอเตอร์วาล์วนะครับ
ว่าหลบมันน้ำ
มีมอเตอร์วาล์วสี่ตัวเป็นระบบหน้าแปลนนะครับ
เวลาน้ำหมดมันจะ
ใช่ครับ
ไฟ
ก็ไฟยี่สิบสี่โวลต์นะครับ
น้ำหมดเนี่ย
ลดแรงดันไฟลงนะครับนี่เป็นมอเตอร์วาล์วปลอดภัยนะครับ
เคสเคส เคสเอ่อทำช่วงไว้สักกี่เมตรอะลูก
ปลอดไฟไม่โดนไฟดูด ข้างบนก็จะมีวาล์ว
แล้วให้มีกลุ่ม ลงไปอ่ะลงไปประมาณเมตร
บายพาส
เมตรเมตรกว่า
วาล์วบายพาสเอาไว้เปิดปิดนะครับ
เมตรแปด
ไม่ไม่ใช่ตัวลูกบอลนะเวลามันตัดต่อ สมมติน้ำน้ำหมดปุ๊บต้องเติม
ประมาณ เกินกันเยอะเยอะเยอะ
ตรงนี้ก็จะเป็นท่อ เอชดีพี
ประมาณเมตร
อีสีดำนะครับให้ดูนะครับ
สองเมตรอ่ะ
อ่าสอง
การเชื่อมท่อของเราเนี่ยก็
คือประมาณเมตรห้าสิบถึงสองเมตรแล้วก็คือว่าน้ำมันหมดปุ๊บ
จะเชื่อมติดเลยนะครับ เชื่อมละลายร้อนเลยนะครับตรงเนี้ย
ถ้าลุงเติมน้ำอ่ะ
ให้เห็นรอยเชื่อมทุกจุดนะครับ
มันยังไม่ขึ้นนะต้องเติมประมาณเมตรห้าสิบถึงสองเมตรก่อน
มันจะทนกว่าพีวีซีนะครับ ท่อพวกนี้ทนสารเคมี
ต้องเติมให้มันเต็มก่อนถ้าไม่งั้นเนี่ยปั๊ม
ทนการกัดกร่อนได้มากกว่านะครับ ทนแรงดันได้ดีกว่านะครับ
หยุดทำหยุดทำหยุดทำเงี้ยเติมนิดหน่อย
อันนี้เป็นคลาสสิกนะครับ
มันก็ทำหยุดทำหยุดทำเนี่ย
แต่เรื่องทนแรงดันก็อยู่ที่ความหนานะครับแต่ผมพูดในเรื่องของ
เวลาเติมเติมน้ำมันต้องปิดมันต้อง
เราว่ารู้
อ่าเนื้อวัสดุแล้วกัน
อ่ามันฉลาดก็คือว่า
การเชื่อมประสานของมันเนี่ยคือการ
แล้วเวลาไฟไฟไฟดับมันไฟมาก็เหมือนเดิม
การเชื่อมร้อนนะครับ ต้องใช้แรงดันนะครับอุณหภูมิและเวลาที่เหมาะสมนะครับ
ถ้ามันมามันก็ ต้องมา
รอยเชื่อมถึงจะสวยงามนะครับ
แต่ข้างข้างมันไม่เวลาน้ำเติมต้องเติมน้ำไหม
ส่วนพวกนี้เป็นการทาน้ำยาประสานท่อนะครับ ไม่ใช่กาว เป็นการทาน้ำยาให้ท่อมัน
อะไรนะ น้ำนี่เติมเติมน้ำนี่เป็น
ละลายนะครับ เพื่อละลายติดกัน
เวลาตัวท่อเขาหยุดเพื่อเนี่ย
ส่วนตรงนี้นะครับ
อ๋อไม่ต้องเติมครับ
ถ้าเป็นตัวสามทางตัวเนี้ย
เพราะว่ามันมีโค้ดวาล์วมันคุมน้ำไว้อยู่แล้ว
ใช้หลักการละลายร้อนนะครับ
แต่ในอนาคตถ้าสมมติว่าน้ำตรงนั้นออกก็มันมีเนี่ย
ก็คือตรงต้องขัดท่อนะครับแต่ละอันผมต้องขัดท่อให้
มีที่ท่อน้ำถ้าถ้าถ้ามันเกิดว่า
ให้ผิวเดิมมันหายไป ศูนย์จุดสอง มิลนะครับ แล้วก็ เชื่อมเข้ามาแล้วก็ต้องจ่ายไฟนะครับ สามสิบเก้าจุดห้า โวลต์ครับ จ่ายไฟ
นี่ไง
แต่ว่าน้ำเติมนี่ลุงต้องเอามาเติม
ประมาณสิบหกแอมป์นะครับ แล้วมันจะขดลวดตรงเนี้ยที่มันอยู่ในตัวเนี้ยมันก็จะละลาย ไปไปไปทำความร้อนละลายท่อให้ติดกันนะครับ เป็นการประสานแบบร้อนนะครับ มันจะเชื่อมประสานกันแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ
แต่ถ้ามีน้ำออกตรงนี้ไม่ต้องตกใจนะเป็นแอร์
มันก็จะ
แอร์วาล์วครับ
ไม่ค่อยรั่วซึมนะครับ
ว่า
แทบจะไม่รั่วซึมนะครับทนแรงสั่นสะเทือนได้ดีกว่าการทากาว
ท่อ อากาศไม่ออก
อันนี้คือระบบท่อดำนะครับที่เราใช้กันทำยากนะครับ
อันนี้
เสียเวลาอยู่ในระดับหนึ่งเลย
อ่า อ่าแล้วมีตรงนี้อีก
ส่วนวาล์วปีกผีเสื้อที่ใช้ก็จะเป็นสแตนเลสนะครับ ตัวนี้เป็นสแตนเลส โครงสแตนเลสเป็นเฉพาะของเรานะครับ แบรนด์เราจะใช้ตัวนี้เป็นสแตนเลส ตัวนี้จะเป็นเหล็กหล่อ ส่วนตัวนี้เป็นน็อตชุบ นะครับ
ว่าจะไปดูงูนะ
ก็จะประมาณนี้
ทีนี้ก็
เสร็จยังเนาะนายช่าง
มันจะเติมเคมีเติมปุ๋ยนั่นแหละ
เขาต่อลูก จากโรงงานอะ
เปิด
เราสมุทรสองสองร้อยลิตร
มันยังเปิดไม่ได้เนาะใช่ไหม
ต้องเติม
ยังไม่ได้
ผสม
ฮะ
เติมนี่
สายมันหลุดเนี่ย
ก็อยากใช้เท่าไหร่ก็เอาตามไปสมมติว่าเนี่ยโซนเนี่ยหนึ่ง
ไป
ก็จะถ่ายชุดกองสักหน่อย
ร้อยต้นหนึ่งร้อยต้นนี่ต้องใช้ปุ๋ยประมาณสิบถุงใช่ไหม
ยังไม่ได้ถ่ายเลย
ก็สิบถุง
นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมัน
ดังนั้นมุมนี้นะครับก็
ขาดไป
สูตรทาง
ขาดลองเอาเทียบแล้วขาดไปก็ได้
แต่ละคนนะว่า
เดี๋ยวไปดูปุ๋ยกันเออ
แต่ที่ผมตกไป
ไปดูปุ๋ยกันดีกว่า
ผสมเท่าไหร่
คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับ
ว่าวิธีใช้เครื่อง
รอน้องต่อสายไฟว่าจะดูพาดูกลองสักหน่อยนะครับ เมื่อกี้
มันจะมีระดับบอก
ตอนนี้ก็จะมีปุ๋ยนะครับเนี่ย ปุ๋ยก็เป็นปั๊มอัดอยู่ข้างล่างนะครับ
หรือจะใช้ถังเดียวก็ได้ถ้าถังเดียวนี่ปิดตัวนี้เนี่ยเนี่ยอันนี้ของถังนี่นะ
นี่ให้ดูให้ดูให้ดูบรรยากาศนะครับ
ปิดวาล์วตัวนี้ อ่าใช้ถังเดียวถ้าสองถังเปิดทั้งสองวาล์ว
ทำงานประมาณสามวันนะครับสามวัน
ของของเป็ดของบาง
สี่วันวันมาด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ก็จะได้ภาพประมาณนี้เลยนะครับ
แต่เนี่ยไม่เติมน้ำแล้วลุงนะ
ผมพาเดินดูบรรยากาศกันแล้วกันระหว่างน้องรอ
แต่ปั๊มตัวนี้มันต้องทำงานก่อน
รอน้อง
เติมน้ำ
เนี่ยโรงเรือนนะครับเผื่อเป็นไอเดียใครไปทำนะครับ การ ไอ้ข้าวข้าวขาหมูอยู่ไหน เอาให้หมาหน่อย มีข้าวขาหมูมาให้มันกล่องหนึ่งนะครับเมื่อวานมันมากินด้วย เอาข้าวขาหมูมาหน่อย เมื่อวานมันมาตอนมานั่งมันมานั่งกินข้าวด้วยนะเลยต้องซื้อมาให้มันนะครับ ข้าวขาหมู นี่คือบรรยากาศด้านหน้าเลยนะครับ อ้าวมันจะหนีไปละ
ว่าอันนี้มัน
หมาเจ้าที่นะครับตัวนี้เจ้าถิ่น
เข้า
นี่คือบรรยากาศนะครับ มีคนถามว่า ปั๊มนะครับทำไมต้องไปตั้งข้างบนนะครับปั๊มตัวเนี้ยทำไมต้องตั้งข้างบนทำไมไม่ตั้งข้างล่างนะครับ ตอบได้ด้วยเหตุผล สองสาม เหตุผลนะครับสำหรับเคสนี้นะครับ หนึ่งคือบ่อเนี่ยมันไม่ได้ สูงแค่นี้นะครับมันมีลึกลงไปด้วยถ้าเราตั้งข้างล่างเนี่ยกรณีเราต่อท่อธรรมดามานะครับน้ำมันจะได้เฉพาะสองเมตรบนสองเมตรล่างมันจะดูดไม่ได้นะครับ อ่าเหตุผลที่สองคืออ้าวแล้วงั้นก็ต่อหัวกะโหลกออกไปสิลงไปข้างล่างตรงนี้ถ้าต่อหัวกะโหลกลงไปเวลาน้ำท่วมขึ้นนะครับ เวลาหัวกะโหลกมีปัญหาหรือเกิดการอุบัติเหตุอะไรเนี่ยก็จะซ่อมลำบากนะครับทีมช่างก็จะต้องมุดน้ำซ่อมหรือไม่ก็ต้องปล่อยน้ำข้างบนลงออกหมดก่อนนะครับซึ่งมันเป็นแสนลิตรนะครับก็เสียดายน้ำนะครับ หรือเหตุผลที่สามว่าทำไมไม่ดูดจากก้นบ่อขึ้นมาเลยนะครับซึ่งปกติเรามีท่อเดนนะครับบางทีดินเยอะนะครับ ดินเยอะในถังเนี่ยเขาต้องการเดนตะกอนทิ้งนะครับเขาก็จะไปเปิดวาล์วข้างล่างก็เลยไม่อยากจะเอาปั๊มมาดูดใต้ใต้ท้องเลยนะเพราะดินมันมาเยอะนะครับ ก็เลย ยกนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะครับก็คล้ายๆกับ
ตัวนี้กับตัวนี้มันต่างกันนะ
อารมณ์คล้ายๆกับวางบนแพครับวางบนแพแล้วก็ดูด
สมมติว่านี่ บาร์ ห้าบาร์
นะครับธรรมดาเลย ไม่ได้มีอะไรอารมณ์ประมาณนั้นเลยนะฮะ แล้วก็สูบลงมานะครับ
ถ้ามันต่างกันอ่ะถ้ามันต่าง
จบเลยนะครับประมาณนี้ เดี๋ยวรอไฟนะครับเรามาดูคลิปกรองกัน
ของรถยนต์นะครับ
ตรงนี้ก็ต่อนะครับต่อจากการเทสกรอง
เอาเดี๋ยวเรา
ปั๊มติดแล้วนะครับ อันนี้ก็ล้างกรองมาแล้ว
ใช่ไง
ขอขอเทสตัวหน้าอีกสักรอบหนึ่งหน่อยผมลืมกดถ่ายเมื่อกี้ <laughs> ถ่ายตั้งนานลืมกด
ครับสมมติว่าพี่ใช้ไปสามวันแล้ว น้ำสกปรก ตอนเนี้ยพี่ดูยังไงว่ามันสกปรก
ดูสี
อ่าดูสีแล้ววิธีที่สองพี่ดูยังไง
อ่าสี
ดู
อ่า pressure gauge ตัวเนี้ยมันจะต่างกันนะครับสมมติว่านี่สองนะไอตัวนี้มันจะน้อยกว่าหนึ่งจุดห้าอย่างเงี้ยนะ
อืม
เพราะมันต่างกัน
ครับตอนนี้ก็จะลอง
สมมติว่าพี่
ลองล้างกรองดู
พี่ลองล้างตรงนี้
ลองล้างให้ดูอีกรอบนึงหน่อย
ลองล้างลองล้างให้ดูหน่อย อ่า
ล้างยังไงสมมติล้างตัวแรกอ่ะ อ่าปิดตัวบน
อ่าปิดก่อนนะปิดอ่า
อ่า เปิดตัวล่าง
อ่านะ
นี่เลยอ่ะทำแค่นี้แหละ
ทำแค่นี้ครับ
ปิดบนเปิดล่าง
ครับพี่มาดู
เสร็จตัวนี้ค่อยทำต่อ
แล้วพี่ก็มาดูนี่
เนี่ยมันก็จะหมุนอย่างนี้นะครับ
พี่อย่าลืมตรงนี้นะ ปิดวาล์วตรงนี้ด้วยน้ำมันจะได้
มันก็จะหมุนอย่างนี้เลยแล้วมันก็จะ ยกแผ่นแผ่นมันลอยๆอยู่ตอนนี้แผ่นมันลอยอยู่
เพราะว่าสกปรกสกปรก
พอแผ่นมันลอยปุ๊บเนี่ย สิ่งสกปรกมันก็จะออกได้ง่ายนะครับแล้วมันก็จะมีสเปรย์น้ำฉีดรอบๆมัน
ใช่ไหมนั่นที่ล้างใช่ไหม
ข้างบนเป็นหัวยกนะครับข้างบนเป็นหัวยก ข้างบนเป็นหัวยกนะครับแล้วก็ จะมี น้ำที่มามันจะออกทางนี้นะครับ น้ำที่มามันจะออกทางล่างนะครับ อันนี้คือกำลังกรองอยู่ ระบบกรองล้างกลับกึ่งอัตโนมัติเนี่ยมันก็จะทำงานก็แค่โยกวาล์วสองตัว ก็คือ ปิดน้ำไม่ให้เข้าตัวมันก่อนแต่ว่าให้เปิดไปทางน้ำทิ้งแทนนะครับอันนี้เป็นทางน้ำทิ้งอันนี้ทางน้ำเข้าพูดง่ายๆคือถ้าเราปิดไม่ให้น้ำมันเข้าตัวมันแล้วเราไปเปิดน้ำทิ้งกรองมันจะทำการล้างกลับเองนะครับ ดีกว่าเราต้องมาถอดกระบอก ทีละตัวซึ่งบางทีแต่ก่อนสมัยก่อนการถอดกระบอกหนึ่งตัวล้างให้คนงานล้างเนี่ยใช้เวลาไม่ต่ำกว่าครึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วเปิดน้ำไป สักครึ่งวันอย่างเงี้ยต้องมาล้างกรองนะมันก็จะเสียเวลาแล้วการถอดออกแต่ละครั้งเนี่ยมันก็จะสึกหรอนะครับพวกใบพวกอุปกรณ์ข้อต่อมันก็จะหลวมนะครับแต่เนี่ยมันไม่ต้องถอดอะไรออกแค่โยกวาล์วอย่างเดียวนะครับอันนี้สมมติผมล้างเสร็จแล้ว
ลองเล่นดูนะพี่
ก็ปิดกลับคืน อันนี้คือสภาวะกรองแล้วนะ อ่านี่คือกรอง พอกรองปุ๊บจะเห็นว่าน้ำก็จะหมุนวนนะครับ นี่คือสภาวะกรองนะครับ
ตรงๆดูว่าน้ำหมดบ่อ
น้ำจะใสเลยนะครับใสสะอาดไม่ไม่เห็นสิ่งสกปรกตัวนี้เป็นสีแดงนะครับสีแดงนี่จะบ่งบอกถึง ความละเอียดของไส้กรองที่หนึ่งร้อยสามสิบไมครอนนะครับ นี่คือสีแดงครับ ไส้ตัวนี้สามารถเปลี่ยนได้นะครับเปลี่ยนเป็น สามสิบไมครอนก็ได้ห้าสิบไมครอนก็ได้ อ่าหนึ่งร้อยไมครอนหนึ่งร้อยสามสิบ สองร้อย สี่ร้อยไมครอนนะครับมีห้า ห้าระดับความละเอียดนะครับ ชุดนี้สามารถเอาไปประยุกต์ใช้กับ ระบบกรองน้ำประปาหมู่บ้านนะครับหรือพวกทำความสะอาดโรงงานอุตสาหกรรมพวกระบบน้ำบำบัดน้ำเสียนะครับประมาณนี้ สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้โดยการเปลี่ยนไส้กรองนะครับเปลี่ยนแผ่นกรองนะครับตามความละเอียดแต่ภาคการเกษตรก็นิยมใช้หนึ่งร้อยสามสิบไมครอนนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ
ตีเข้าไปนี่ มันมันจะ
อ่า ส่วนตู้นะครับตู้ตรงนี้เราก็จะเป็นตู้คุมปั๊ม ทีเฟสนะครับที่อยู่ข้างบนนู้นนะครับตู้ไม่ได้พูดถึงเลยนะครับวันนี้ เราจะมีตัว
ตัวนั่นไง
อ่า ซี ที นะครับดูไฟดูอะไรต่างๆระบบก็จะเป็น soft start นะครับไม่ใช่ soft start ดิเป็นอ่า start star run delta นะครับก็จะประมาณนั้นแหละครับ
ตัวนี้คือ auto พี่เข้าก็คือเหมือนว่าเราใส่น้ำเข้าไปนะ
ต่อสายฟงสายไฟเบรกเกอร์มี timer มีตัว ซี ที บอกค่าไฟต่างๆนะครับ
เราก็ต้องมาหมุน
ก็ดูในตู้เลยนะครับ
สมมติว่าไม่ให้ไม่ให้เสีย
คุมปั๊มตัวนี้สิบแรงม้านะครับ
น้ำปล่อยเข้ามา
ก็จะจบประมาณนี้
ข้างล่าง
ส่วนปุ๋ย ปุ๋ยผมได้พูดไปอย่างนอกเมื่อกี้
ปั๊มปั๊มบ้านเขาลูก
ปุ๋ยก็จะเป็นปั๊มหนึ่งแรงนะครับที่ pressure ประมาณสามบาร์กว่าๆนะครับ ซึ่งมันก็เพียงพอนะก็ต้องปล่อยตอนตอนที่เรากำลังจ่ายน้ำไปด้วยนะครับ ปุ๋ยนะครับ ซึ่งปุ๋ยตัวเนี้ยก็จะมีท่อดูดอยู่สามทางนะครับ ถังที่หนึ่งถังที่สองเนี่ยก็วิ่งมาเข้าท่อดูดนะครับ
ตอนตอนนี้ตอนนี้
กับจุดที่สามเนี่ยเป็นท่อสองนิ้วนะครับ นิยมจะเอาไปต่อกับถังพันลิตรถังสองพันลิตร ถ้าใครมีถังปุ๋ยใหญ่ๆก็เอาจุดเนี้ยไปต่อเข้านะครับ แต่ตัวเนี้ยยังไม่ได้ต่อนะครับ ก็ใช้แค่สองพันลิตรก่อนไอ้สองร้อยลิตรก่อน
เข้าวาล์วข้างล่าง
ส่วนฝั่งจ่ายนะครับก็จะผ่าน pressure gauge ผ่านวาล์วนะครับผ่าน
อัตโนมัติ ใช้ไฟฟ้าในการ
flow meter แล้วผ่าน check valve ไม่ให้กันย้อนกลับมานะครับ ก็จบกระบวนการนะครับ ส่วนตู้ก็เป็นแค่ตู้เปิดปิดธรรมดา
เป็น
หรือจะตั้งเวลาเปิดปิดพร้อมกับตัวนั้นก็ได้นะครับ
ใช่ครับ
ประมาณนี้เลยนะครับ โดยรวมก็โอเคแล้วนะครับ
จะมีข้างหลังนะที่เอาไว้เปิดปิดวาล์วเลย
ก็ สำหรับภาพรวมของสวนที่นี่ถือว่าโอเคนะครับ ระบบน้ำไม่ได้มีปัญหาเลยนะครับ นอกจากต้องเติมน้ำให้ทันบ่อนะครับ ซึ่งก็เติมน่าจะทันครับ ใช้ปั๊มสองตัวนะครับ แล้วก็มีท่อสามนิ้ว ส่วนเสียงปั๊มก็อย่างที่เห็นนะครับ เงียบสนิทเลย อ่า ประมาณนี้ถือว่าเงียบนะครับ ไม่มีโคกคักโคกคักอะไรเลยนะครับ ก็ น่าจะใช้ได้ดี ไม่มีปัญหา สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครสนใจระบบน้ำหรือจะเรียนรู้ระบบน้ำก็ทักเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย